บัดนี้อาตมาจะเล่าเรื่องอันนี้ให้ฟัง เหมือนเล่าแล้วก็เป็นเทศให้ฟัง ก็ความจริงอันนี้ ความจริงที่อาตมาพบเห็นมา เป็นสุนัขตัวเมีย ที่อาตมาพบครั้งแรกอาตมากำลังบำเพ็ญอยู่ในป่า สุนัขตัวนั้น ตัวเจ้าของก็ยังมีชีวิตอยู่มันตายไปแล้วเดี๋ยวนี้ เวลาเราจะไปบิณฑบาต เขาจะมานั่งอยู่ที่หน้าบ้านคอยอยู่ เจ้าของบ้านไม่ต้องไม่ต้องมาคอยเราพอเราไปยืนหน้าบ้านมันจะวิ่งเข้าห้องครัวไปบอกเจ้าของบ้าน ให้มาใส่บาตร ที่ทำให้อาตมาแปลกใจมันไปเห็น ฝนตกก็ตามมานี่เมื่อเจ้าของบ้านออกมาใส่บาตรเขาจะมายืนตากฝนมองหน้าอาตมาอยู่ เปียกก็เปียกทุกวันเลยเขาก็เฝ้าทุกวันที่เราไปบิณฑบาต ก็เลยถามเจ้าของบ้านว่าหมาตัวนี้มันดุไหมมันเป็นอย่าง ไม่สอนง่าย ดูแต่มันมาเฝ้าเหมือนกับคนเลยคอยเวลามันบิณฑบาตจะไปบอกไม่ต้องมาเฝ้ามาคอยพระเจ้าของบ้าน มันมาก็เลยนั่งทำสมาธิ ตรวจตามันจี้เข้าไปลองดูดูแต่หมาตัวเดียว จึงไปเห็นแต่ชาติอดีตที่ผ่านมานะ เขาก็เป็นลูกสาวของโยมคนนั้น เป็นลูกสาวของโยมคนนั้นแล้วก็ สามีเขานั้น เป็นครูใหญ่สอนโรงเรียน ในเวลาสามีไปสอนโรงเรียนตนเองก็เอาผู้ชายมา มานอนด้วยกลางวัน พอสามีจะกลับจากโรงเรียนก็ให้ผู้ชายหนี แต่เป็นนักศึกษาประมาณม หก นี่แหละกันถ้าคิด เป็นสมัยปัจจุบันนี้ มันเป็นภาพออกมาให้อาตมาเห็นชัดอยู่ตลอด หลายครั้งหลายคราวอาตมาก็เลย มาพิจารณาอยู่ เขามีลูกสองคน เหตุฉะนั้นเขาตายจากภพนั่นเองเขาจึงได้ไปตกนรกไปตกนรกแล้วเขาจึงได้กลับมาเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ยังมาอยู่กับแม่ของตนอีกอยู่ อาตมาก็เลยให้ เจ้าของ บ้านบอกว่าเลี้ยงมันไว้ดีๆนะก็เป็นลูกสาวของตน นี่แหละทำให้บุคคลที่มาจากนรกมาเป็นสัตว์เดรัจฉานดู อาตมาก็ บำเพ็ญต่อไปอีก ก็เลยไปเห็นงูมันมาที่ ที่สำนักปฏิบัติอาตมา งูมันเลื่อยมาหา เรานั่งอยู่ มันเลื่อยมาหาแล้วมันมองหน้าอาตมา ดูแล้วก็ มันก็เหมือนไม่ดุกับเราเหมือนมันมีเมตตาแต่เราไม่ทำอะไรมันดูอาตมาบอกว่าอย่ามายุ่งกันเถอะ อืม ใครอยู่ยังไงก็อยู่ใครอยู่มัน มันก็หลับตาไม่มิบดูตามันมันก็ไม่ดุมัน แล้ว มันก็กลับเข้าป่าไปกัน มาก็นั่งดู อันนี้ก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ผู้หญิงชนิดนี้ก็คือ จิตมันต่ำ จะพูดตามความจริงให้ นักปฏิบัติทั้งหลายของเราฟัง เป็นโสเพณีมัน มาหลายชาติแต่เขาไปตกนรกเขาจะ มาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มันยังไม่มีขาเลยยังต่ำกว่าสุนัขอีกยังไกลที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นะ นี่ นรกหลุมนี้ เขาไปตกอยู่นานมากพวก วันนี้อาตมาไม่มั่นใจอาตมาจึงไปศึกษากับหลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวนผู้ที่ท่าน เห็นภพชาติอดีตมาก ยังไปศึกษากับท่านเลยมา เล่าให้ท่านฟังว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้มันเป็นจริงไหมหลวงปู่ อ้าวคนเฒ่าเห็นก่อนว่าสันท่านบอกว่าไง เห็นมาหมดแล้วว่าสันแต่ไม่เทศให้ใครฟัง ไม่อยากเทศ เห็นมาหมดแล้วไม่ต้องพูดเห็นมากกว่านี้ว่าสันท่านว่า ท่านก็ไม่อยากให้อาตมาพูดอาตมาก็เพิ่งจะมาอธิบายให้ฟังเพื่อ ได้ฟังชัดๆกันสักครั้งหนึ่งเพราะไม่ค่อยจะเล่าเรื่องนี้มัน ปิดไว้ยังเป็นความลับอยู่วันนี้เปิดเผยมันมันนี้ <laughs> เปิดความลับให้ฟัง เพื่อจะได้เข้าใจ